สวัสดีครับ พบกับผม Who Are You Gaming TV ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่า NVIDIA แล้วก็การตั้งค่าโน้ตบุ๊กนะครับ ให้เล่นเกมลื่นขึ้น แล้วก็ไม่กระตุกไม่หน่วงนะครับผม โอเค แล้วก็จะมาสอนวิธีที่หลาย ๆ ท่านทำไปแล้วอาจจะเกิดปัญหา อย่างเช่นจอฟ้าหรือโน้ตบุ๊ก error หรือว่าเกิดการน็อกดาวน์ของโน้ตบุ๊กนะครับ กับการตั้งค่าผิด ๆ ที่ไปดูจากหลาย ๆ ช่องหรือว่าจากหลาย ๆ เว็บไซต์นะครับผม <coughs> โอเค เดี๋ยวไปขั้นตอนที่ 1 เลยครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เดี๋ยวคุณมาที่ This PC นะครับ แล้วคุณกดไปที่ตัว PC เนี่ยครับ ครั้งหนึ่งแล้วคุณกดคลิกขวา แล้วกดไปที่ Property นะครับ โอเค พอคุณมาถึงหน้านี้แล้ว คุณไปที่คำว่า Advanced System Setting นะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บ คุณก็จะเห็นอันแรกเลยเป็น Performance นะครับ ให้คุณกดไปที่ Setting โอเค หลาย ๆ ช่องเขาก็จะแนะนำมาว่าให้คุณตั้งเป็น Custom นะครับ แล้วก็เลือกติ๊กถูกตัวที่ว่าคุณจำเป็นต้องใช้จริง ๆ ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวของหน้าจอที่ว่าเรา run process งานไว้นะครับ เช่นหน้าจอของ Desktop หน้าต่างของไอคอนต่างๆนะครับผม ก็คือถ้าเกิดว่าคุณ กดไปที่ Custom นะครับ มันจะหายไปหมดเลย ให้คุณมาติ๊กถูกตัวที่ผมติ๊กไว้นะ เนี่ย Smooth เนี่ย Smooth แล้วก็ Show เนี่ย สามอันนี้เท่านั้นนะครับ มันจะช่วยให้โน้ตบุ๊กของคุณทำงานน้อยลง และเพิ่มประสิทธิภาพในอย่างอื่นแทน โอเคนะครับ <coughs> โอเคไม่ขั้นตอนที่ 2 ครับ ก็คือมาที่คำว่า Advanced นะครับ แล้วก็กดมาที่คำว่า Change ครับ โอเค ตรงนี้คือสิ่งสำคัญและที่ผมจะมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน ก็คือตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าของแรมทั้งหมดที่เรามีในโน้ตบุ๊กนะครับ โอเค การตั้งค่าของแรมทั้งหมดที่อยู่ในโน้ตบุ๊กอะ สมมุติว่าของคุณมี8 กิก คุณก็ เอา 8 กิกตั้ง ก็คือเอา 8 คูณ 1024 เท่ากับ 8,192 อันนี้คือ memory size ของแรมที่คุณมี ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือจะมาตรงนี้ต่อ ก็คือให้คุณติ๊กออกที่คำว่า automatic นะครับ เสร็จปุ๊บคุณก็กดมาที่คำว่า customize อันนี้แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอจริงๆเลยวันนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณตั้งค่าแรมของคุณอย่างที่หลายๆช่องทำกันนะ ก็คือให้เอาครึ่งหนึ่งของแรมที่คุณมีมาใส่ แล้วก็จำนวนเต็มของแรมคุณที่มีเอามาใส่ แล้วก็กดโอเค แต่ถ้าเกิดว่า โน้ตบุ๊กเก่าๆที่ว่า ไม่ใช่เป็นโน้ตบุ๊กใหม่ๆสมัยนี้นะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นของเก่าที่ว่ามันเป็น พวก พวก Gen สัก Gen 7 Gen 7 ลงไปอะครับผม พวก CPU Gen 7 ลงไปอะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณทำอย่างเงี้ย มันจะทำให้คอมคุณเร็วจริงนะครับ เร็วจริงในบางเกมที่คุณอาจจะเล่น หรือว่าในบาง แอปที่คุณจะใช้นะครับผม มันเร็วจริง แต่ว่ามันจะทำให้คอมของคุณพังโดยง่าย ย้ำนะครับ พังโดยง่ายเลย เพราะว่าการตั้งค่าเหล่านี้มันจะ boost ให้แรมของคุณเนี่ยทำงาน 100% ตลอดเวลา นะครับผม ส่วนใครที่ไม่รู้แล้วก็ไปตั้งค่าไว้แบบเนี้ย คือถ้าเกิดว่าเกิดอาการจอฟ้าขึ้นมา หรือว่าเกิดอาการ error ขึ้นมา จากที่คุณไปทำตามเทคนิคของเขามาเงี้ยครับผม ก็คือเหตุผลหลักๆมันก็จะมาจากตรงนี้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าแรมเนี่ย ถึงคุณจะซื้อมาใหม่แล้วใส่ใหม่ มันก็มีค่าเท่ากันครับผม เพราะว่าโน้ตบุ๊กของคุณจะเป็น CPU on board ไม่สามารถเปลี่ยน CPU ใหม่ได้ สมมุติว่าคุณได้ Gen 10 มา คุณก็อยู่ Gen 10 อย่างเงี้ยไปอีก 10 ปี ไม่เพราะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนได้ การ์ดจอก็เช่นกันครับ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ สิ่งที่เปลี่ยนได้อย่างเดียวคือแรม ถึงคุณจะซื้อแรมมาใหม่ มันก็ไม่ได้ช่วยให้ คอมของคุณวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม อันนี้ผมขอเตือนก่อนนะ ใครที่จะทำ คือถ้าเกิดว่าทำ มันก็จะทำให้โน้ตบุ๊กของคุณเนี่ย มันจะพังง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะทำให้แรมวิ่งอยู่ 100% ตลอดเวลานะครับ อันนี้ซึ่งเป็นเทคนิคที่ผมไม่แนะนำ นะครับผม สำหรับ นักเกมเมอร์หลายๆคนที่เขาทำกันเนี่ยคือส่วนใหญ่จะไม่ใช้แบบนี้กันนะครับ เพราะว่าเขาจะ ใช้เป็นคอม เพราะว่าคอมเนี่ยเราสามารถเปลี่ยน CPU เปลี่ยนการ์ดจอ เปลี่ยนแรม เปลี่ยนเมมบอร์ด เปลี่ยนได้หมดทุกอย่างครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโน้ตบุ๊กอ่ะ เราเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย ซื้อมาแล้วก็พังเลยแบบนั้นเลยครับผม เปลี่ยนได้แค่แรม ฮาร์ดดิสก์ แล้วก็ SSD แค่นั้นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะทำ คุณต้องยอมรับเหตุผลที่จะเกิดตามมาได้ก่อนนะครับ ก็คือ 1 เลย อาการจอฟ้ามีแน่นอนครับ 2 เครื่องจะน็อกดาวน์ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ โดยที่คุณเล่น เวลาคุณเล่นเกมอยู่เนี้ย อยู่ๆเครื่องจะดับไปเลย ดับไปโดยอัตโนมัติเลยฮะ 3 มันจะทำให้โน้ตบุ๊กของคุณพังง่ายขึ้นครับผม อันนี้ผมขอเตือนก่อนนะ ใครที่จะทำอ่ะ เพราะว่าการที่จะทำเนี่ย ถึงคอมของคุณจะเก่าหรืออะไรเงี้ยครับผม ต่อให้คุณไป ดูการตั้งค่าของหลายๆคนว่าเนี่ยมันปรับอย่างนี้ได้นะ มันทำนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบสารพัดสารเพสาเหตุที่ว่า จะทำให้โน้ตบุ๊กของคุณแรงขึ้นเนี่ย ผมขอบอกก่อนนะครับว่าสมมติว่าคุณมีการ์ดจอที่เก่า CPU ที่เก่า ต่อให้คุณปรับหรือการตั้งค่ายังไงก็แล้วแต่ไม่มีทางที่จะทำให้โน้ตบุ๊กของคุณเนี่ยแรงขึ้นมาแบบ 100% ได้จริงๆครับผม อันนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้มันแรงขึ้นจริงๆ มันจะเพิ่มได้เต็มที่ไม่เกิน 10% ผมกล้าการันตีเลยว่า 10% เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เหตุผล ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาโน้ตบุ๊กของคุณมาทำแล้วมันพัง โอเค แต่ถ้าเกิดว่าใครจะทำอย่างที่ผมบอกครับ ก็คือหนึ่งเลยคุณมีแรมเท่าไหร่ สมมติผมมี 16 กิก เฮ้ย อันนี้ดีกว่า ยกตัวอย่างก่อนดีกว่า ยกตัวอย่างของผมยกตัวอย่างว่าผมมี 8 กิก ผมก็ใส่ 8 ตั้ง คูณด้วย 1024 มันจะเท่ากับ 8,000 8,000 คือไซส์ของ Memory ที่คุณมีทั้งหมดของแรมนะ แต่ถ้าเกิดคุณมี 16 คุณเอา 16 ตั้ง คูณด้วย 1024 เหมือนกัน คุณก็เอาจำนวนเต็มทั้งหมดที่คุณมี คุณ Copy แล้วคุณใส่นี้ maximum size เสร็จปุ๊บ พอคุณใส่ไปปุ๊บ คุณหาร 2 มันจะได้ครึ่งหนึ่งของแรม เห็นไหมฮะ ครึ่งหนึ่ง เสร็จปุ๊บ คุณก็มาใส่ ตัวหน้าต่างที่ 1 นะครับผม แล้วคุณก็กดโอเค แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากทำหรือว่า ไม่อยากให้คอมของคุณพังโดยไวอ่ะ ก็ไม่ต้องทำครับ มันจะมีขั้นตอนอื่นอีกเยอะครับ ที่ว่าจะไป boost ตัวโน้ตบุ๊กของเราให้มันเร็วขึ้น ก็คืออย่างตัวตั้งค่าหน้าจอแรกที่ผมบอกไปนะครับผม อันนั้นช่วยได้ แต่ช่วยได้แล้วก็ไม่ส่งผลร้ายด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดอันเนี้ยส่งผลร้าย 100% แต่ว่ามันจะทำให้คอมของคุณเร็วขึ้นครับผม คอมและโน้ตบุ๊กเร็วขึ้นแน่นอนครับผม โอเค พอคุณใส่ไปทุกอย่างเสร็จปุ๊บ คุณกดโอเค พอกดโอเคเสร็จปุ๊บ มันจะ ให้คุณกด restart เครื่อง ให้คุณกดออกไปก่อนนะครับ โอเค มาขั้นตอนที่ 2 ครับ ขั้นตอนที่ 2 เรายังอยู่ที่ตัว setting นะครับผม ให้คุณกดออกไปจากตัวนี้ครับ คุณกดไปที่ system ครับผม พอมาถึงตัว system นะครับ คุณจะเห็นตัวว่าตัว drive C ของคุณเนี่ย มันจะเปิด on ไว้ นะครับ การเปิด on ไว้คือการเปิด backup ไฟล์ทั้งหมดที่คุณมี ของ drive C นะครับ ไม่รวมกับ drive D นะ มันจะเปิดการทำงานไว้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณปิด มันก็จะไม่ทำการ backup ไฟล์ไว้ให้คุณ เวลาคุณลง Windows ใหม่ หรือว่าคุณ reset คอมคุณใหม่ หรือว่าเกิดอาการ Error ต่างๆ แล้วคุณต้อง ทำการ reboot คอมโน้ตบุ๊กคุณใหม่เนี่ย ตรงนี้มันจะไม่มีตัว System ตรงนี้คอยช่วยคุณละ ถ้าเกิดว่าคุณ backup ไม่ได้ ก็คือถ้าเกิดว่าลง Windows ใหม่เลย ก็คือคุณต้องให้ที่ร้านลงให้หรือคุณลงเอง ก็คือทุกอย่างจะมาเหมือนใหม่เลย ไม่มีแอป ไม่มีไอคอนอะไรที่เราเคยทำไว้ทั้งหมด ไฟล์เฟยทั้งหมดเราหายหมด ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าคุณจะปิด มันช่วยในเรื่องของ การทำงานของ Backup ไฟล์นะครับผม ก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะปิด มันก็ทำให้คอมของคุณเร็วขึ้น แต่ความเสี่ยงก็คือเวลาคุณเกิด อาการ Error ของโน้ตบุ๊กที่ขึ้นเป็นจอฟ้า หรือ เกิดไวรัสลงแล้วคุณต้องจำเป็นต้องรีเครื่อง หรือทำการ setup ใหม่ของเครื่อง ก็จะไม่มีตรงนี้คอยช่วยแล้ว นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณจะปิด คุณก็กดไปที่ตัว config นะครับผม เสร็จปุ๊บคุณมาที่ตัวนี้ครับ เห็นไหมลูกศรตัวนี้ คุณเลื่อนไปอันสุดท้ายเลยครับ แล้วกดไปที่คำว่า disable แล้วคุณก็กดคำว่า apply แล้วก็กดโอเค นะครับผม โอเค ไปขั้นตอนที่ 3 ครับ โอเคครับ มาถึงการตั้งค่าของ nvidia control panel นะครับผม โอเค เดี๋ยวหลายๆคนหลายๆช่องที่เขาทำกันเนี่ย คือเขาจะให้คุณ กดติ๊กมาที่คำว่า use performance นะครับผม แล้วก็ให้คุณเลื่อนมาสุดนี่มาที่คำว่า performance อันนี้จะเป็นการตั้งค่าโดยรวมทั้งหมดนะครับผมของการ์ดจอเรา โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปตั้งค่าภายในนะครับผม ก็เขาจะให้คุณกดไปที่ use performance แล้วก็ลากลงมาตรงที่คำว่า performance แล้วคุณก็กดคำว่า apply ตรงนี้ก็ช่วยด้วยเช่นกันครับ มันจะเป็นการตั้งค่าโดยรวมทั้งหมดครับ โดยรวมทั้งหมดของการ์ดจอนะ โดยที่เรายังไม่ต้องไปปรับอะไรข้างในมันอีกรอบหนึ่งนะ แต่พอคุณกดตรงนี้ไปเสร็จปุ๊บ คุณกด apply ปุ๊บ คุณกดมาที่คำว่า manage 3D setting นะครับผม อันนี้จะเป็นการตั้งค่า ของการ์ดจอของเรานะครับผม ตั้งค่าการ์ดจอโดยรวมนะครับ ก็ให้คุณกดมาที่คำว่า High Performance NVIDIA Processor เสร็จปุ๊บของทุกคนมันจะเป็นการตั้งค่าของโรงงานมาอยู่แล้ว หรือเป็นการตั้งค่าของที่คุณไปดูจากช่องอื่นๆมานะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ดูมาแล้วก็ มาเจอคลิปของผมพอดีก็ให้ตั้งค่าตามนี้เลยก็ได้ครับ อันแรกครับ Image Sharp ครับผม การที่ผมเปิด on ไว้ มันจะทำให้ภาพของคุณนะดูดีขึ้น โดยที่ไม่กินสเปคมากนะครับ อันนี้ คุณกดมาที่ on กดโอเค ส่วนอันที่2นะครับผม ให้คุณตั้งเป็น performance ไว้นะครับ กับตอนแรกของคุณอ่ะ มันอาจจะตั้งค่าคำว่า off ไว้ แต่ของผมก็คือให้คุณกดมาที่คำว่า performance นะครับ มันจะช่วยการทำงานของการ์ดจอของคุณไม่ได้สวย ภาพไม่ได้สวย แต่มันจะทำให้ FPS เพิ่มขึ้น เข้าใจตรงกันนะครับ อันที่2เอ้ย อันที่3 ผมก็ให้ตั้งค่าเป็น off ไว้นะครับ มันคือความคมของภาพ ทั้งหมด อันนี้เราไม่จำเป็น อันที่ 4 ก็เช่นกันครับ FXAA ก็เช่นกันครับ มันจะทำให้ภาพดู smooth ดูลื่นขึ้น ผมก็ตั้งค่าให้เป็น off ไว้นะครับ Gamma Control อันนี้ผมตั้งค่าเป็น on ไว้นะครับผมให้เครื่องเป็นคนรันไว้ อันที่ 3 ผมก็ off ไว้ แต่อันที่สำคัญจริงๆครับ มาที่อันนี้เลย CUDA ครับผม CUDA GPU ครับ ของผมอะพอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะตั้งค่าเป็นของ NVIDIA โดยตรงเลยนะครับ แต่ของคนอื่นมันจะมีตัวการ์ดจอแยกที่เป็นตัว กราฟิกการ์ดจอ มันจะตั้งค่าเป็นอันนั้นมาให้ แต่ถ้าเกิดว่าของคุณมี 2 แบบหรือแบบเดียวแบบผมนะ ให้คุณมาติ๊กคำว่าตัวการ์ดจอของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้คุณมาติ๊กที่การ์ดจอของคุณ แล้วคุณก็กดโอเค ส่วน Low Latency Mode อันนี้ให้เปิดเป็นUltra ไว้นะครับผม มันจะทำให้การเล่นเกมของคุณนะไม่กระตุก นะครับผม อันที่ 3 Max Frame Rate อันนี้ของใครที่ว่าคอมที่มีการ์ดจอที่แรงนะครับผม อันนี้ต้องย้ำก่อนว่าใครที่มีการ์ดจอที่แรงให้เปิดไว้นะครับ มันจะช่วยการ boost FPS ของคุณ ให้อยู่ ระหว่างกลางที่คุณตั้งค่าไว้นะครับผม แต่ว่าจะไม่ต่ำเกินนี้ เข้าใจความหมายไหมครับ สมมุติว่าผมเปิด on ไว้ FPS ของผมมันจะวิ่ง จาก 20 ขึ้นไปถึง 58 แต่จะไม่ต่ำกว่า 20 แล้วก็จะไม่เกิน 58 แต่ส่วนของใครที่ว่าแรงขึ้นก็ให้คุณ เลื่อนเอาแล้วกันนะครับ ว่าคุณจะตั้งค่าของ FPS ของคุณว่าให้อยู่ที่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคอมไม่แรงผมแนะนำว่าให้ปิดเป็น off ไปครับ เพราะว่ามันจะไม่ทำให้เกมของคุณกระตุก แต่ว่ามันจะไม่ได้ FPS ที่ลื่นไหล เข้าใจความหมายนะครับ โอเค ต่อเลยผมทำ off off แล้วก็มาที่ OpenGL นะครับ อันนี้ให้คุณกดเข้าไปแล้วคุณกด ไปที่คำตัวการ์ดจอของคุณนะครับ ว่าเป็นการ์ดจออะไรให้การ์ดจอเป็นคนทำงาน อันนี้ นะครับผม ต่อไปมาที่ ตัว power นะครับ power manage ให้คุณตั้งค่าไปที่ตัวคำว่า performance prefer maximum performance นะครับ มันจะช่วยให้คุณ ทำให้เกมของคุณลื่นขึ้น แต่ว่าคุณจะได้ภาพที่ค่อนข้างแย่ลง แต่ว่าจะได้ FPS ที่มากขึ้นนะครับผม โอเคต่อไป ให้คุณตั้งค่าตามที่ driver ตั้งค่ามาเลยนะครับผมอันนี้ เสร็จปุ๊บ ก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึง text quality อันนี้ให้คุณตั้งค่าเป็นคำว่า high performance ไว้นะครับ แต่ของใครตั้งไว้ที่ performance อย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น high performance เลย มันจะช่วยให้ FPS ของคุณเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าคุณจะได้ภาพที่แย่ลง อันนี้มันคือปัจจัยหลักๆของเกมที่คุณจะเล่นว่าคุณจำเป็นไหมว่าคุณจะต้องให้เกมของคุณเนี่ยภาพสวยมากๆ แต่ว่าการเล่นมันจะกระตุก มันจะเกิดอาการค้างอาการหน่วง แต่ถ้าเกิดคุณตั้งค่าเป็น high performance ภาพจะไม่สวยมาก นะครับ แต่ว่าคุณจะไม่เจออาการกระตุกของเกม โอเค กดที่ high performance เสร็จปุ๊บคุณก็ตั้งค่าตามนี้เลยครับ โอเค เสร็จปุ๊บคุณกดไปที่ Apply พอกดไปที่ Apply เสร็จนะครับ ให้คุณมาที่ตัวโปรแกรม Setting นะครับ พอมาโปรแกรม Setting นะครับ ให้คุณกดไปที่คำว่า Add ครับผม โอเค พอออกมาที่คำว่า Add ปุ๊บ คุณหาเกมที่คุณจะตั้งค่าไว้นะครับ อย่างเช่นของผม SCUM กด Add ไปที่ตัวโปรแกรมที่เราจะตั้งค่านะครับ ให้คุณกดมาที่คำว่า High Performance นะครับ คือ High Performance เนี่ย ถ้าเกิดว่าของคุณตั้งค่าไว้ที่อันเนี้ย คืออันแรกเลยมันจะใช้คำว่า use global setting นะครับ แล้วมันจะวงเล็บคำว่า High Performance มา ก็คือในความหมายของมันก็คือตัวการ์ดจอหรือตัว CPU มันจะตั้งค่ามาให้เองว่าเกมนี้ควรใช้อะไรนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการการตั้งค่าแบบนั้น ให้เรากดไปที่ High Performance ได้เลยครับ พอเรากดไปที่ High Performance ปุ๊บ มันจะเป็นการตั้งค่าทั้งหมดของเราที่ตั้งค่าไปตอนแรกเห็นไหมฮะ ตั้งค่าที่เราตั้งค่าไว้ที่ global setting อะครับผม โดยที่เราไม่ต้องมาปรับเพิ่มอีกอะ ส่วนใครที่เปิดการตั้งค่าของอันแรกไว้นะครับ ที่ว่าโปรแกรมมันตั้งมาให้ คือถ้าเกิดว่าของคุณเกมของคุณ สมมติอันนี้มันตั้งค่าไว้ที่ High Performance ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นๆไปอยู่แล้วเกิดอาการหน่วงอาการแหลกเกิดขึ้น มันก็อยู่ที่ตัวนี้ด้วยเช่นกัน เพราะว่ามันอาจจะสลับเปลี่ยนเป็นตัวกราฟิกการ์ดจอของคุณนะครับผม ต้องให้คุณมาใช้คำว่าที่ High Performance แล้วคุณก็กดไปที่คำว่า Apply ได้เลยครับ มันจะไม่สลับเป็นตัวกราฟิกการ์ดจอของคุณนะ มันจะใช้เป็นตัวการ์ดจอของคุณเลย โอเคไหมฮะ โอเค เดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ โอเคครับ การตั้งค่าต่อไปก็คือการตั้งค่าแบตเตอรี่นะครับผม ให้คุณกดมาที่คลิกขวา กดไปที่ power option นะครับผม โอเค ของหลายๆคนมันจะอยู่ที่คำว่า balance แล้วก็ high performance แต่ของผมมันจะมีอีกอันนึงก็คือเป็น unlimited performance อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับผมสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันจะทำให้โน้ตบุ๊กของคุณเนี่ยวิ่ง 100% ตลอดเวลาเวลาคุณเปิด พัดลมจะดังขึ้น การทำงานจะหนักขึ้น โดยที่ว่าคอมของคุณมันไม่ไหวในการทำนะครับผม มันจะทำให้แบตเตอรี่ลดลง ถึงแม้คุณจะเสียบปลั๊กก็ตามนะครับผม อันนี้มันจะทำให้แบตเตอรี่ลดลงไวมาก อันนี้ซึ่งผมไม่แนะนำ แต่ผมมาแนะนำตัว High Performance โอเค พอคุณกดเข้ามาที่คุณติ๊กไปที่ High Performance นะครับ แล้วคุณกดมาที่คำว่า Change นะครับ แล้วคุณกดไปที่ Change Advanced นะครับ โอเค อันนี้สำคัญแล้วให้คุณเลื่อนลงมานะครับ มาที่คำว่า Processor Power Manage นะครับ เสร็จปุ๊บคุณกดไปที่คำว่า minimum นะครับ ของใครหลายๆคนเนี่ยเขาจะตั้งค่าเป็น 100% เวลาเราเสียบปลั๊กนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าไว้ที่ 100% เลย การทำงานทั้งหมดเนี่ย เวลาเราเล่นเกมอยู่เนี่ยครับ มันอาจจะมีแรงกระชากของเกมก็คือ เหมือนอาการค้างกระตุก ในบางครั้งนะครับผม มันก็อยู่ที่การตั้งค่านี้เหมือนกัน ก็เหมือนกับว่าคุณตั้งค่าให้ แบตเตอรี่ของคุณเนี่ย มันวิ่ง 100% ตลอดเวลาเลยนะครับผม แล้วพอเวลามันเหนื่อยหรือมัน ไม่ไหวเงี้ย มันจะกระชากเกมของคุณเนี่ยให้ค้างในบางช่วง มันก็อยู่ที่การตั้งค่านี้เช่นกันครับผม ก็คือถ้าเกิดเราตั้งค่าไว้ที่ 99 หรือว่า 100 เนี่ย มันจะทำให้อย่างที่ผมบอกไปครับผม เกมมันจะเกิดอาการค้างได้เลย แล้วก็ จะไม่เกิดอาการการกระตุกนะครับ แต่จะเกิดอาการค้าง ก็ให้เปลี่ยนมาเป็นตัว 95 นะครับผม ให้เปลี่ยนเป็นเลข 95% มันจะช่วยให้ แบตเตอรี่ของคุณ ทำงานได้ค่อนข้างสะดวกขึ้น โดยที่ว่ามันจะไม่ overload เกินไป หรือว่าไม่หนักเกินไปนะครับผม แล้วก็ไม่เบาเกินไปด้วย แต่อันเนี้ยมันจะทำให้ FPS ของคุณร่วงมานิดหน่อย แต่แลกมากับอาการที่คุณเล่นแล้วมันไม่เจออาการค้าง นะครับผม โอเค ให้คุณตั้งค่าเป็น 95 นะครับ เสร็จปุ๊บคุณกดมาที่คำว่า maximum นะครับ เช่นกันครับ ให้คุณตั้งค่าเป็น 95 เหมือนกัน เหตุผลเดียวกันเลยครับ โอเค พอคุณได้เสร็จปุ๊บคุณกด apply แล้วคุณกดโอเค โอเคครับ ไปขั้นตอนต่อไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้คุณพิมพ์เป็นคำว่า system config นะครับ ตัวนี้ ที่2เห็นไหมฮะ กดเข้าไป เสร็จปุ๊บ คุณกดไปที่คำว่า boost นะครับ แล้วไปที่คำว่า advanced ตรงนี้นะครับ หลายๆคนจะบอกว่ามันคือ จำนวนแรมทั้งหมดที่คุณมี นะครับ หลายๆคนจะบอกอย่างนั้น แต่ เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อน This PC คลิกขวา แต่ของผมเนี่ยมีแรมทั้งหมด 16 กิก เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาดูในนี้ ตัว System Config นะครับ มันจะมีทั้งหมดแค่ 8 เห็นไหม หลายๆคนเขาจะบอกว่าตรงนี้มันคือ การ boost up RAM ของคุณ maximum RAM ของคุณเลยนะ แบบเปิด RAM แบบนู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ตรงนี้มันคือ thread ของ CPU คุณ นะครับผม ก็คือของผมเป็นตัว i7 Gen 7 นะครับ มันจะมีทั้งหมด 4 core 8 thread ตรงนี้มันจะคือการเปิดการตั้งค่าของ thread ของคุณทั้งหมด นะครับ ให้คุณติ๊กไปที่คำว่า number processor ตอนแรกมันจะไม่มีนะครับ ตอนแรกมันจะไม่มีติ๊ก ให้คุณติ๊กไปเสร็จปุ๊บ คุณเลือกมาอันล่างสุดเลย ว่าทั้งหมด thread ของคุณมีเท่าไหร่ แล้วก็เลือกไปอันสุดท้ายเลยฮะ ของผมมี 8 thread ก็กดไปที่ 8 thread โอเค เสร็จปุ๊บ แล้วก็ตามมาช่อง ตามมาด้วยอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นตัว maximum memory อันนี้ผมแนะนำว่าไม่ต้องเปิดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิด คุณก็ต้องยอมรับข้อที่จะตามมาด้วยนะครับ ก็คือจอฟ้า อาการ error คอม error แล้วก็ ตัวน็อกดาวน์ของคอมนะครับ ก็คือการทำงานที่ทำให้คอมของคุณหนักขึ้น มันจะแลกด้วยการที่ว่าคอมคุณพังง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคุณเปิด แต่มันจะแลกด้วย FPS ที่สูงขึ้นนะครับ อันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าพอตั้งค่าทั้งหมด setting ทั้งหมดแล้ว เกิดอาการจอฟ้า เกิดขึ้นอย่างตามขั้นตอนที่ผมบอกมานะ แล้วคุณไปตั้งค่าตามที่ว่าผมไม่แนะนำอ่ะ ถ้าเกิดอาการจอฟ้าขึ้นมาก็อย่างที่ผมบอกเลยครับ มันเกิดจากการตั้งค่าเหล่านี้ นะครับผม ซึ่งอาจจะเป็นคอมที่หรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เก่าแล้วอะครับ โอเคไหมโอเค แล้วถ้าเกิดว่าคุณยอมรับได้ว่าคอมคุณพังง่ายขึ้นให้คุณกดติ๊กถูกไปครับ เห็นไหมมันจะขึ้น 16,000 อันนี้คือแรมนะครับ ก็คือ ให้ดูเลย ที่ calculate ของผมมีแรมทั้งหมด 16 กิกนะครับ คูณ 1024 เห็นไหมครับจำนวนแรม ทั้งหมดที่มีคือมันจะใช้การตั้งค่าที่ 100% เลยอันนี้ มันคือการติ๊กถูก ตรงที่คำว่า maximum memory อันนี้คือแรมทั้งหมดที่คุณมีนะครับ ตรงเนี้ยฝั่งเนี้ย คือแรมทั้งหมดที่คุณมี ถ้าเกิดคุณเปิดปุ๊บ อย่างที่ผมบอกครับ มันจะทำให้แรมของคุณวิ่ง 100% โดยที่ เกินความจำเป็นนะครับผม มันจะทำให้เกิดอาการจอฟ้าแล้วก็แรม error ขึ้นได้ครับ ซึ่งผมไม่แนะนำให้เปิด นะครับผม ไม่แนะนำให้เปิด แต่ถ้าเกิดจะเปิดก็ต้องตอบยอมรับเหตุผลที่จะตามมาด้วยนะครับผม โอเค ก็ให้ติ๊กถูกตรงที่คำว่า number of processor อย่างเดียวนะครับผม กดโอเค โอเคครับ มาถึงขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายแล้ว ก็คือ ลบไฟล์ขยะออกครับ ให้คุณมาที่คำว่าให้ตัวมาที่ให้คุณมาที่ตรงช่องคำว่า search นะครับ ให้คุณพิมพ์คำไปว่า %temp % อันนี้คือจะเป็นไฟล์ขยะของคุณที่มีนะ อันเนี้ย ก็คือคุณสามารถลบได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่ามันจะไปส่งผลอะไรกับ ยังไงดีอะกับ Windows ของคุณอะอันนี้คือสามารถกดลบทิ้งได้ทันที คือการกด Ctrl A หนึ่งครั้ง เสร็จปุ๊บ คุณกดไปที่คำว่า Shift Delete หนึ่งครั้ง แล้วคุณกด Enter ครับผม เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นอันนี้มาให้คุณกดไปที่คำว่า do this for all นะครับ แล้วกด skip ไปเลย โอเค เรียบร้อย โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้คุณไปที่คำว่าให้คุณไปที่ช่องคำว่า search นะ คุณพิมพ์คำว่า graphic Setting นะฮะ กด Enter เข้าไป โอเค ตรงนี้มันจะเป็นการรันของฮาร์ดแวร์นะครับผม ให้คุณติ๊กถูกตรงนี้หนึ่งครั้ง เสร็จปุ๊บคุณเลือกตรงนี้เป็นตัวคำว่า desktop app นะครับ พอกดเสร็จปุ๊บคุณกดไปที่เบราว์เซอร์ แล้วคุณหาตัวที่เกมคุณอยู่อะว่าจะ boost ตัวไหนนะครับผม อย่างเช่นของผมเนี่ยเลือกมาที่การตั้งค่าของ SCUM นะครับ สมมุติว่าคุณได้มาแล้วนะ คุณกดไปที่ Optimize แล้วคุณกดไปที่คำว่า High Performance นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการใช้การ์ดจออีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าของใครกดเข้ามาปุ๊บมันจะอยู่ที่อันแรกเลย มันจะให้ Windows เป็นคนตัดสินใจว่าเกมนี้ควรใช้อะไรนะครับผม แต่ของผมไม่อยากให้ตัว Windows ตัดสินใจแทน ผมเลือกเองเลยว่าให้เป็นตัว High Performance เลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะเพิ่มการตั้งค่าของ FPS ด้วยเหมือนกัน แล้วคุณกดไปที่คำว่า Save นะครับ โอเค จบการตั้งค่านี้ไป อันต่อไป โอเคครับ อันต่อไป ให้คุณมาที่ Task Manager นะครับไปเลย Task Manager แล้วคุณกดไปที่คำว่า Startup นะครับ ถ้าเกิดว่าอันไหนที่คุณเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้มันจริงๆอ่ะ ให้คุณกดไปที่คำว่า Disable ได้เลยครับ คลิกขวาหนึ่งครั้ง กด Disable คือการ Startup ก็คือการที่ว่าคุณเปิดคอมมาและไอ้โปรแกรมพวกนี้มันจะรันขึ้นนะครับผม ก็คือเราไม่ต้องการ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดปิดไปเลยครับ มันจะช่วยในการเพิ่มให้คอมของคุณเนี่ยไวขึ้นนะครับผม พอกดปิดไปเสร็จปุ๊บ กดออกมาได้เลยครับ โอเคครับผม ทั้งหมดที่ตั้งค่ามาคือการทำให้คอมของคุณเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม แต่ว่าจะไม่ได้แบบ 100% เลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคอมของคุณเก่าไป หรือว่าการ์ดจอเก่า หรือว่า CPU เก่า ยังไงยังไงก็แล้วแต่ครับ มันก็ไม่สามารถทำให้คอมของคุณเนี่ย หรือโน้ตบุ๊กของคุณเนี่ยทำงานได้อย่างแบบว่าต้องการ FPS ที่มากขึ้น ต่อให้คุณตั้งค่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ มันก็ไม่สามารถช่วยได้จริงๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม 15-10% เนี่ย มันก็สามารถตั้งค่าแบบอย่างที่ผมบอกมาได้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับผม ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลสงสัยอะไรก็ให้สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อันนี้คือที่ผมมาเสนอคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมอยากจะมาสอนเหล่าคนที่ไม่เกี่ยวไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับการทำโน้ตบุ๊กหรือว่าทำ PC นะครับผม ก็คือถ้าเกิดว่าคุณตั้งค่าไปแล้วแล้วเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาเนี่ย ก็คือการตั้งค่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ คือมันเป็นการตั้งค่าที่ผิด แต่ว่ามันก็ได้FPS ที่เพิ่มมาก็จริงครับผม แต่ว่า FPS ที่เพิ่มมาเนี่ย มันก็ทำให้โน้ตบุ๊กของคุณเนี่ยเสื่อมสภาพลงได้ไวมากๆครับผม และอีกอย่างโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนตัวการ์ดจอหรือเปลี่ยนตัว CPU ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณทำไปเนี่ยแล้วมันพังขึ้นมาเนี่ยครับผมก็บอกเลยว่าคุณก็ต้องซื้อโน้ตบุ๊กใหม่หรือว่าซื้อคอมใหม่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม มันไม่เหมือนกับตัว PC ที่เราสามารถเปลี่ยนตัวอะไรทั้งหมดในเครื่องได้เลยอะนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่า ให้ตั้งค่าตามที่ผมบอกไปดีกว่าครับผม มันจะช่วยให้คอมของคุณเนี่ย boost up ขึ้นมา 10% ถึง 15% นะครับผม จะดีที่สุดครับ ถ้าเกิดคุณไปตั้งค่าอย่างที่ผมไม่แนะนำเนี่ย มันก็ เหรียญ2ด้านนะครับ พูดง่ายๆคือมันคือเหรียญ2ด้าน ก็คือถ้าเกิดว่าทำไปแล้วมันดีขึ้น มันก็ได้แค่ช่วงแรกๆครับผม แต่ถ้าเกิดว่า ช่วงหลังๆแล้วคุณต้องการอยู่กับคอมมันนี้ไปนานๆเนี่ย ก็แนะนำว่าอย่าตั้งค่าแบบนั้นเลยครับ มันจะเป็นการดีที่สุดนะครับผม คอมของเรา speed ของเรา มันจะวิ่งได้แรงแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับ CPU ที่เรามี การ์ดจอที่เรามี แรมที่เรามี bus แรมที่เรามี นะครับผม ยังไงก็แล้วแต่ ต่อให้คุณไปดูคลิปมาหลายๆคลิป แล้วคิดว่าโน้ตบุ๊กของคุณเนี่ย น่าจะสามารถทำได้ ก็ แนะนำว่าคุณก็ต้องดูด้วยว่าคอมของคุณโน้ตบุ๊กของคุณมีสเปคเท่าไหร่นะครับผม ถ้าสเปคของคุณมันไม่ถึงจริงๆ มันก็ไม่สามารถทำให้มันเล่นได้จริงๆนะครับผม โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะครับผม